ข่าวแรกนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ เนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ เนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้ร่วมกันเทน้ำจุลินทรีย์ และโยน อี เอ็ม บอล ปรับสภาพน้ำในคลองสำโรง บริเวณเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสี่สถาบันของชาติ คือสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันฉัตรมงคล ซึ่งจังหวัดตราดโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราด ร่วมกับอำเภอบ่อไร่ และองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อพลอย ร่วมกันจัดขึ้น ที่วัดปะอาหมู่ที่สอง ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด สำหรับการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในครั้งนี้ นับเป็นการประสานความร่วมมือกันทำงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะประชาชนจิตอาสาในการเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานของชาติ ให้กับคนในชาติ ในชุมชน ให้มีความสุขยั่งยืน ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ยังเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยสร้างจิตสำนึกให้ประชาชน และทุกฝ่ายได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยได้ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัดปะอา โดยร่วมกันเก็บเศษใบไม้เพื่อนำไปสร้างเป็นแปลงปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ ลดการเผาใบไม้ ตามแนวคิด หนึ่งวัด หนึ่งแปลงปุ๋ยหมัก โดยการผลิตปุ๋ยหมักให้กับวัดและชุมชน สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ต่อไป